สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับก่อนที่จะไปชมคลิปวิดีโอรอบคันนะครับวันนี้ก็มีลูกค้านะครับก็มีลูกค้า inbox มาถามนะครับผมแล้วก็โทรมาถามนะครับว่า Bike Nice shop เนี่ยต้องเสียค่าอะไรเพิ่มเติมไหมครับจากที่ผมรายละเอียดลงไว้ตามคลิปวิดีโอต่างๆนะครับหรือว่าตามรายละเอียดของคันรถแต่ละคันนะครับผมผมอยากชี้แจงตรงนี้เลยนะครับว่า Bike Nice shop นะครับผมในกรณีจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าจัดไฟแนนซ์นะครับผมค่าโอนนะครับผมพรบภาษีนะครับน้ำมันเครื่องไส้กรองนะครับผมแล้วก็ฟรีค่าขนส่งและก็และกรุงเทพปริมณฑลนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมฟรีค่าประกันรถหายอีกหนึ่งปีนะครับผมในกรณีจัดไฟแนนซ์นะครับผมก็ การรับประกันหลังการขายนะครับก็มีลูกค้าทักมาหาผมค่อนข้างเยอะนะครับก็การรับประกันหลังการขายนะครับของ Bike Nice shop นะครับผมรับประกันหลังการขายสองเดือนนะครับสองเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลนะครับผม หนึ่งพัน กิโลรับประกันเครื่องระบบไฟนะครับผมรับประกันให้เลยนะครับผมร้านอื่นผมไม่รู้นะเป็นยังไงแต่ว่ามาตรฐานของ Bike Nice shop ที่ผมขายรถมาต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนที่จะส่งรถนะครับผมได้มีการ test ระบบไฟนะครับผม test เครื่องการทำงานของเครื่องก่อนส่งรถทุกคันนะครับผมเพื่อให้ลูกค้าทุกคนมั่นใจว่ารถคันนี้ลูกค้าเอาไปแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมใช้งานอย่างเดียวนะฮะใช้งานอย่างเดียวนะครับผมผมรับประกันสองเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลด้วยนะครับผมโอเควันนี้ก็มีเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับสี่สูบเสียงหวานนะครับผมโอเคจะเป็นยังไงนะฮะเราไปดูรอบคันกันเลยนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ Bike Nice shop นะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ที่อยู่ตรงตรงหน้าผมก็คือ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับตัวพิเศษโครงขาวนะครับผมสภาพโดยรวมสวยเลยนะครับสวยเลยนะครับผมว่าสวยเลยนะเออเสียสูบสี่สูบเสียงหวานนี่ต้องหกห้าศูนย์นะครับผมโอเคนะฮะคราวนี้เรามาดูรอบคันกันเลยนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นเป็นกำลังใจ Bike Nice shop ด้วยนะครับผมโอเคเรามาดูรอบคันเลยนะฮะ โอเคนะครับไฟหน้าสวยๆนะครับผมไฟหน้าสวยๆเลยบังโคลนสวยๆนะครับผมจานเบรกอะไรก็ยังสวยๆนะครับผมนี่ใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะครับยางหน้ายางหลังเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมานะครับเป็นของเอ่อ Bridgestone Battlax นะครับผมโอ้โหแค่ยางนี่ก็คุ้มแล้วนะครับยางนี่เกือบหมื่นนะเปลี่ยนมานะครับโอ้โหดอกยังเต็มๆนะครับดอกยังเต็มๆเลยนะ โอเคนะครับผมนี่ครับก็ชุดสีก็สวยๆนะครับเครื่องสวยๆนะครับผมอ่ะของแต่งเดี๋ยวค่อยมาไล่กันนะครับเบาะสวยๆนะครับผมนี่นี่นี่เอ่อเครื่องสวยๆเลยนะครับมีท่อแต่งมานะครับยางหลังดูฮะขนยังอยู่นะครับขนยังอยู่เลยนะครับยางหลังนะขนยังอยู่นะจานบงจานเบรกนี่สวยๆกิ๊บๆเลยนะครับสวยๆกิ๊บๆเลยนะฮะ โอเคนะมีของแต่งบ้างเล็กน้อยนะครับผมสไตล์แบบเอ้ยสไตล์แบบคล้ายๆแบบเอ่อ motard นิดนึงนะเออแฮนด์มันยกสูงมานิดนึง ก็ข้อดีก็คือมันขับสบายขึ้นเยอะนะครับผมอ่า ขับแบบหลังตรงเลยเอาทีเดียวนะ <laughs> ขับแบบหลังตรงขับสบายๆเลยครับโครงขาวโอ้โหใส่กิ้งนะโครงขาวใส่กิ้งเลยนะครับโซ่สเตอร์ยังสวยๆนะครับดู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 โอ้โหโซ่สเตอร์ยังใส่กิ้งกิ้งเลยนะครับผมสวยกิ้งกิ้งเลยนี่เครื่องฝั่งนี้เป็นไงเครื่องฝั่งนี้ก็ใสใสกิ้งกิ้งเลยนะฮะต้องบอกว่าสวยๆเลยนะครับชุดสีฝั่งนี้ก็สวยนะครับเล่มพรบชุดโอนครบนะครับผมสดหรือผ่อนจัดไฟแนนซ์ยังไงก็มาคุยกันได้เลยนะครับผมนี่จานเบรกฝั่งนี้ก็สวยๆนี่เนียนๆเลยนะครับผ้าเบรกยังเหลือนะครับผมอืมผ้าเบรกยังเหลือนะโอเคเดี๋ยวรวมสภาพประมาณนี้นะ Bike Nice Shop ก็ต้องสภาพประมาณนี้แหละฮะสวยๆนะพร้อมใช้สุดๆนะครับผม อ่าพร้อมใช้สุดๆนะ โอเคคราวนี้เรามาดูของแต่งจากด้านหลังเลยนะครับ ก็ของแต่งก็จะมีท้ายสั้นนะครับท้ายสั้นตรงรุ่นเลยนะครับแล้วก็มีไฟนะครับนี่ไฟนี่คือไฟเลี้ยวในตัวนะครับแต่งมาด้วยนะครับไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัวนะครับท่อแต่งนะครับของ Leo Winch นะครับผมท่อแต่งของ Leo Winch นะ Winch นะครับโอ้โหอ่านผิดขออภัยด้วยนะอ่านผิดขออภัยด้วยนานๆจะมีท่อแต่งแบบนี้มานะครับผมแล้วก็มีกันล้มนะกันแข็งด้วยนะครับซ้ายขวาเลยครับฝั่งนู้นก็มีนะครับผมอ่ะมีอะไรอีกข้างหน้ามีอะไรอีก ข้างหน้านะ ข้างหน้าก็อ่าไม่มีอะไรแล้วนะครับอ๋อ ไม่มีอะไรแล้วเรามาดูตัวถังนะครับตัวถังก็จะมีกันรอยนะครับกันรอยติดมาด้วยไม่ชอบลอกออกได้นะครับผมไม่ชอบลอกออกได้มีอะไรอีกนะครับมีกระจกนะครับทรงทรงเขาเรียกว่าอะไรเออทรงสวยดีนะเออทรงเหลี่ยมสวยดีนะครับกระจก ไม่ใช่กระจกปลายแฮนด์นะครับเป็นกระจกทรงเล็กๆนะครับสวยดีนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับผมก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับ ยู เอส บี ชาร์จชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับผมมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยแฮนด์แต่งมานะครับแฮนด์ทรงอ้วนแต่งมานะครับสวยเลยนะครับผมแล้วก็มีตุ๊กตายกแฮนด์ด้วยนะครับอ่ามีตุ๊กตายกแฮนด์ด้วยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะของแต่งประมาณนี้นะครับมาพร้อมมาพร้อมกับกุญแจสองดอกนะครับอันนี้มีดอกเดียวนะครับแต่ว่าอยู่ในซองที่ยังไม่ได้ใช้อีกดอกหนึ่งไม่ได้ใช้ใหม่กิฟเลยยังไม่ได้ใช้เลยดอกนั้นนะครับก็มีสองดอกครบเลยนะครับผมอ่ะคราวนี้ เรามาดูระบบไฟกันเลยนะครับอ่า ระบบไฟกันเลยนะครับผมคันนี้วิ่งมา หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ากิโลนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ากิโลนะครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องเลยนะครับผมนี่เปิด off run นะครับผมอ่ะสตาร์ทเครื่องกันเลยนะฮะ โห เสียงสี่สูบนี่หวานจริงนะเออสตาร์ททีเดียวอยู่เลยนะ สตาร์ททีเดียวอยู่เลยนะครับผม โอ้โหเสียง โอ้โห สี่สูบเสียงหวาน หวานจริงนะฮะหวานน้ำตาเลยนะหวานจริงๆนะครับผมโอเค นะ โอเค โอเคนะครับผมรถคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นฝรั่งนะครับเขาจะกลับประเทศนะครับผมแต่ว่าชื่อก็เป็นชื่อของแฟนนะครับเป็นของคนไทยนะเป็นชื่อผู้หญิงนะครับผมก็พร้อมใช้งานสุดๆเลยนะพร้อมใช้งานสุดๆเลยก็จะสดหรือจะผ่อนยังไงก็มาคุยกันได้เลยนะครับผม ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม Bike Nice Shop นะครับก็คือฟรีค่าจัดฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างนะครับ กรณีจัดไฟแนนซ์นะครับผมแล้วก็ฟรีประกันรถหายด้วย หนึ่ง ปีนะครับผมออกให้หมดเลยนะครับหมื่นถึงหมื่นสองไม่ต้องจ่ายนะครับผมไม่ต้องจ่ายนะครับ Bike Nice Shop ออกให้นะครับผมแล้วก็ค่าดำเนินการต่างๆก็ฟรีหมดนะครับคือผมลงรายละเอียดตามนั้นเลยครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับย่องย้ำนะครับร้านอื่นผมไม่รู้นะครับแต่ว่าร้าน Bike Nice Shop ไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับผมโอเคนะครับผมก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสภาพสวยๆพร้อมใช้งานสี่สูบเสียงหวานนะครับ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับผมปี สองพันสิบหกจดสองพันสิบหก นะครับผมตัวพิเศษโครงขาวนะครับเออโครงขาวก็สวยดีเหมือนกันนะตัวพิเศษจะมีอยู่สองตัวนะครับก็คือจะมีตัวโครงแดงกับโครงขาวนะครับที่เป็นตัวพิเศษนะครับผมแต่โครงแดงจะแพงกว่านี้นะครับโครงแดงคนนิยมกันเยอะนะครับโครงขาวไม่ค่อยนิยมกันเยอะนะครับก็ ราคาก็จะ drop ลงมาหน่อยนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเฮ้ย เอ่อแรกๆเนี่ยผมเข้าใจว่าแม็กแม็กหลังเนี่ยครับแม็กหลังเนี่ยคือแบบเฮ้ยไปทำสีมาหรือเปล่าทำไมแม็กแม็กหน้ามันสีดำก็ตัวพิเศษมันจะเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่โรงงานเลยนะครับผมเพิ่งรู้นะครับผมโดยรวมก็สวยนะเออสวยนะขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับผมใครสนใจยังไงก็ทักมาคุยได้นะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผมหรือใครสนใจที่เข้ามาดูรถตัวจริงก็มาดูได้ที่ Bike Nice Shop เลยนะครับผมมาลองขับได้เลยนะครับ อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะเอออีกอย่างหนึ่งที่คนยังไม่ค่อยรู้ทักมาหาผมเยอะคือว่า Bike Nice Shop นะครับย้ำนะฮะรับ turn ทุกรุ่นนะครับผมคุณจะมีรถจงรถจีนรถอะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยผมรับ turn ทุกรุ่นนะครับบอกว่ารับ turn ทุกรุ่นเลยนะครับใครอยาก up ซี ซียังไงก็มาคุยกันได้นะครับผมอ่ามาคุยกันได้ครับโอเคโอ้โหคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะโอเค Bike Nice Shop ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับใครสนใจยังไงต้องรีบนะใครหาอยู่ต้องรีบเลยนะครับผมโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ